คลิปเนี้ยพลีชีพอีกแล้วค่ะ
เมย์เป็นคนผมบางมากค่ะเพื่อนๆ คือบางกรรมพันธุ์เกือบจะล้านเลยแล้วผมเส้นเล็กอีก
แล้ว
แล้วก็ลีบแบนมากช่วงหลังผมร่วงหนักอีกไปกันใหญ่เลยค่ะ เมย์เนี่ยได้มีโอกาสลองใช้เซรั่มฟาร์มผมจาก
ค่ะ
Evercare ซึ่งตัวเนี้ยเป็นสเปรย์เซรั่มที่ใช้สารสกัดและเทคโนโลยีนำเข้าผ่านการพิสูจน์แล้วก็คิดค้นในระดับสากลมาแล้วนะคะ
เขา
ว่าช่วยแก้ปัญหาได้จริงสารสกัดหลัก
ด้วย
4 ตัวว่าจะเป็น
ไม่
Hair Guardian Technology ที่ช่วยกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมให้แข็งแรงสารสกัด
สาร
Red Clover Extract ที่ช่วยยับยั้ง DHT ที่ก่อให้เกิดอาการผมร่วงแล้วก็ผมบาง Phytocell ที่ช่วยชะลอวัยผมเก่าต่ออายุให้เส้นผมของเรา
ไฟ
และเทคโนโลยี Bio Scalp ที่ช่วยเติมจุลินทรีย์ดีให้หนังศีรษะ ช่วยลดพวกเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียนะคะ สาเหตุของการเกิดรังแคและอาการค่ะ เมย์ใช้ตัวนี้เช้าก่อนนอนเลยนะคะ เน้นบริเวณที่ผมบางเป็นพิเศษ หลังจากนั้นก็นวดเบาๆทั่วบริเวณที่ฉีดเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ซึ่งเมย์เนี่ยใช้ตัวนี้เป็นระยะเวลา 1 เดือนแล้วนะคะ และผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจมากการผมร่วงเมย์น้อยลงมากเลยค่ะ
เพราะอา
ผมดูแข็งแรงแล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้น แถมหนังศีรษะก็ดูสุขภาพดีขึ้นด้วยนะคะเมย์ให้ดูก่อนใช้แล้วก็หลังใช้ค่ะ
อะ
คือมันดีขึ้นจนเมย์ตกใจเลยที่ผมร่วงลีบแบนหัวเกือบล้าน
จาก
ตอนนี้ก็คือผมดูหนาขึ้น ลูกผมเกิดใหม่เยอะมาก ใครที่มีอาการผมร่วงผมบางศีรษะล้านนะคะ เมย์แนะนำอยากให้ลองเปิดใจใช้ Evercare ขวดนี้ดูนะคะจริงเห็นผลจริงเมย์ลองมากับตัวแล้วค่ะ
เลิศ